เส้นจำนวน ลบ infinity ถึงบวก infinity แบ่งออกด้วยจำนวนลบ1กับ3เพราะฉะนั้นค่า x ที่เราจะดู ก็จะอยู่ในช่วงอะไรบ้าง ลบ infinite ถึงลบ1 x เป็นลบ1 x อยู่ในช่วงลบ1ถึง3 x เป็น3และ x เป็น3ถึง infinity เราจะดูเครื่องหมายของ x ลบ3เครื่องหมายของ x บวก1เพื่อที่จะได้มาดูเครื่องหมายของ f prime x ที่เท่ากับ3คูณ x ลบ3คูณ x บวก1ซึ่งเราจะสรุปชนิดของฟังก์ชันออกมาได้ ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือฟังก์ชันลด ลองดำเนินการสิคะเหมือนกับการหาโดเมนเลยเห็นไหมคะ เพียงแต่อันนี้มาหา f prime เท่านั้น ลบ infinite ถึงลบ1เช่นอะไร ลบ2เมื่อ x เป็นลบ2 x ลบ3ได้ลบ x บวก1ได้อะไรคะ x บวก1ได้ลบ1ก็เป็นลบ ลบคูณลบได้บวก f prime x เป็นบวกแสดงว่าฟังก์ชันในช่วงนี้เป็นฟังก์ชัน เพิ่ม เมื่อ x เป็นลบ1 x ลบ3ก็ได้ลบ4อันนี้ได้0 f prime x ได้0แสดงว่าอันนี้เป็นค่า คงตัว ลบ1ถึง3เช่นอะไรคะ0 x เป็น0 x ลบ3ได้บวกหรือได้ลบ ได้ลบ x บวก1ได้ บวก คูณกันเป็นลบก็เป็นฟังก์ชันลด3ล่ะ 3 x ลบ3ได้0 x บวก1ได้4คูณกันเป็น0ก็ได้ค่าคงที่ หรือค่าคงตัว3ถึง infinity เช่น4เมื่อ x เป็น4 x ลบ3ได้บวก x บวก1ได้บวกคูณกันแล้วเป็นบวกก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะฉะนั้น fx ที่เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ 9x ลบ5เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อ x อยู่ในช่วงลบ infinity ถึงลบ1 union กับ3ถึง infinity และเป็นฟังก์ชันลด เมื่อ x อยู่ในช่วงลบ1ถึง3ต่อไปเราจะมาดูนิยามนิดหนึ่งนะคะให้ y เท่ากับ f(x) เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้และนิยามบนช่วง AB ให้ x 0เป็นสมาชิกหรืออยู่ในช่วง AB นั้น เราเรียก x 0ว่าค่าวิกฤตเมื่อไหร่ อันที่1 เมื่อ f prime x 0มีค่าเท่ากับ 0 หรืออันที่2 f prime x 0หาค่าไม่ได้ หรือ f prime x 0หาค่าไม่ได้ และเราจะเรียก x 0และ f x 0ว่าจุดวิกฤต เราจะมาหาจุดวิกฤตกันก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อเรากำหนด f(x) คือ 3x กำลังสองลบ x กำลังสามเราจะหาจุดวิกฤตของ f(x) จุดวิกฤตของ f(x) เกิดขึ้นที่ค่าวิกฤต ค่าวิกฤตนั้น f prime x จะเท่ากับ 0 หรือ f prime x อาจจะหาค่าไม่ได้ก็ได้ ในที่นี้เราก็จะต้องหา f prime x ออกมาก่อน หา f prime x f prime x ได้อะไร เราได้ f prime x คืออะไรคะ จากการกำหนด f(x) คือ 3x กำลังสองลบ x กำลังสามและ f prime x คือ df by dx เพราะฉะนั้น f prime x เป็นอะไร f prime x เป็นอะไรคะ f prime x เป็น 6x ลบ 3x กำลังสองอันนี้จะเกิดกรณีที่ f prime x เป็น 0 หรือ f prime x หาค่าไม่ได้ ที่จุดวิกฤตที่ค่าวิการหาค่าวิกฤต จะเกิดที่ f prime x มีค่าเป็น 0 นะคะ เพราะว่า f prime x 0 หาค่าไม่ได้ ที่ x เป็น infinity บอกไม่ได้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้กรณีที่ 1 f prime x มีค่าเป็น 0 เมื่อ f prime x มีค่าเป็น 0 เราก็จะได้ 6x ลบ 3x กำลังสองเป็น 0 6x ลบ 3x กำลังสองมีตัวประกอบร่วมคือ 3x พจน์แรก ดึงมาแล้ว 3x พจน์ที่เหลือก็จะเหลือ 2 พจน์หลังดึง 3x ออกมาพจน์ที่เหลือก็จะเหลือ x ดังนั้น x จึงมีค่า 2 ค่า คือ x เท่ากับ 0 หรือ x เท่ากับ 2 เขาให้เราหาจุดวิกฤต x เท่ากับ 0 และ x เท่ากับ 2 นั้นเป็นค่าวิกฤต จุดวิกฤต คือ x 0 f x 0 เมื่อ x 0 เป็นค่าวิกฤต ทันไหมคะ จาก fx เท่ากับ 3x กำลังสองลบ x กำลังสอง เราก็หา f 0 และ f 2 f 0 มีค่าเป็นอะไร 3คูณ0ลบ0ก็ได้ 0 f 2 3คูณ2กำลังสองลบ2กำลัง3ก็เป็น 12ลบ8เท่ากับ 4 ก็จะได้จุดวิกฤต จะได้จุดวิกฤตคือ x เป็น 0 y เป็น 0 และ x เป็น 2 y เป็น 4 ก็จะได้จุดวิกฤตออกมานะคะงานมอบหมาย งานมอบหมาย ครั้งที่ 7 อันที่หนึ่ง จงหาสมการ เส้นสัมผัส เส้นโค้ง y เท่ากับ 3x กำลังสองลบ 7x โดยจุด 0 0 เป็นจุดสัมผัส อันที่สอง จงหาช่วงที่ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสามบวก 6x กำลังสองบวก2เป็นฟังก์ชัน เพิ่ม หรือฟังก์ชัน ลด พร้อมหาจุดวิกฤต สองข้อนะคะ จงหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ 3x กำลังสองลบ 7x โดยจุด 0 0 เป็นจุดสัมผัส และหาช่วงที่ทำให้ฟังก์ชัน f(x) ที่เท่ากับ x กำลังสามบวก 6x กำลังสองบวก2เป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือฟังก์ชันลด พร้อมหาจุดวิกฤต